อ่ะครับผม หวัดดีแฟนช่อง ทางช่องกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ พี่น้องมาติดตามแนวทางกันเด้อ มาติดตามแนวทางกันนะครับ อ่ะมื้อนี้กับลาวพัฒนากันนะครับลาวพัฒนา อ่ะของวันพุธแล้วพี่น้อง FC วันพุธนะครับ ที่ 13 นะครับกยนะครับ 2566 กันเด้อ นะครับ วันที่ 13 แล้วครับ วันที่ 13 แล้ว นะครับ วันพุธ นะครับ ที่ 13 กับลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนากัน ลาวพัฒนาของบ่าวแหลมนะครับบ่าวแหลมนะครับ อ่ะบ่าวแหลม อ่ะบ่าวแหลมนะครับ นี่ครับลาวพัฒนาของวันพุธ อ่ะครับผมพี่น้อง FC มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน นะครับ ผลออกหวยลาว นะครับ ผลออกหวยลาว เมื่อวัน ที่ใช้นอกวัน นะครับ ที่ใช้นอกวันพี่น้อง FC นะครับ เอาให้เบิ่งอยู่แบบๆวิกี้ทั้งใดละบัดนี้ พี่น้อง อ่ะนะครับผม เจอแล้วครับ เอาครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาผลออกเลข6ตัวลาวพัฒนา นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ 11 ที่ผ่านมา ผลออกหวยลาวเลข6ตัว3 4 9 1 3 8 3 4 9 1 3 8นะครับเลข3ตัวก็138นะครับพี่น้อง FC 138ส่วนเลข2ตัวล่างกับ91นะครับพี่น้องนี่คือผลออก หวยลาวกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับของบ่าวแหลมนะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเข้าบอนะครับ หาเบิ่งหลักฐานกันก่อนพี่น้อง FC ใจเย็นเด้อใจเย็นนะครับ อย่าเข้าใจฮ้อนนะครับ เจอแล้วครับผม นี่คือหลักฐานของ บ่าวแหลมกันนะครับ บ่าวแหลมนะครับ งวดที่ผ่านมาคือวันจันทร์ ที่ผ่านมากันนะครับ ให้วิ่งรูดบนล่าง นะครับ วิ่งรูดบนล่าง1กับ2นะครับ1กับ2ก็เข้าที่1ตัวเน้นนะครับเข้าที่1นะครับ ติดดาวให้นะครับ เข้าที่1นะครับเพิ่งกบคู่กันไปนั่งพี่น้อง FC จะได้ ว่าเขาจริงหรือเขาปลอมนะครับพี่น้อง นี่ครับ หลักฐานนะครับ บ่าวแหลมให้วิ่งรูด1กับ2เด่นที่1เข้า1บน1ล่างนะครับเข้า1บน1ล่างนะครับ จับคู่นะครับจับคู่ นะฮอดแค่18นะครับ ข้างบนออก38แต่ให้28 91แต่ให้18นะครับ สรุปแล้ว ของนม ของ บ่าวแหลมนะครับของบ่าวแหลม เขาแต่เลขวิ่งนะครับแตกแต่เลขวิ่ง1บน1ล่างนะครับแตกแต่เลขวิ่งนะครับ ของบ่าวแหลมกันนะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งกันนะครับของวันนะครับวันพุธ นะครับ ของวันพุธ บ่าวแหลมให้ตัวใดกันมาเบิ่งกันนะครับ จับตาเบิ่งกัน นะครับ บ่าวแหลมให้วิ่งรูดบนล่างคือเก่าแล้วพี่น้อง วิ่ง รูด บน ล่างนะครับ วันนี้ให้วิ่ง3กับ4นะครับ วิ่งรูดบนล่าง3กับ4นะครับของบ่าวแหลมนะครับ3กับ4 3กับ4เด่นที่3นะครับบ่าวแหลมเด่นที่3กันนะครับ เด่นที่3นะครับ ทีนี้มาเบิ่งจับคู่นะครับบ่าวแหลมจับคู่ทั้งเบิดจะมีอยู่6คู่ มีตัวกันอีกนำพี่น้อง FC มาเบิ่งกันนะครับ จับคู่นะครับ37นะครับ37 38นะครับตัวเก่านะครับเพิ่งจะกลับกัน ที่ว่าบนว่าล่างได้นะครับ39นะครับ นี่ครับ37 38 39นะครับ นะครับผมต่อไปนะครับต่อไป กาซีมานะครับ ก็มี47นะครับ 48 นะครับ และ 49 นะครับ นี่ครับ ทั้งหมดมีหกคู่ หกคู่หกหางของบ่าวแหลมนะครับ เอามีตัวกันนะครับ กันของบ่าวแหลมกันนะครับ กันเบิ้ลนะครับ 77 นะครับ กันเบิ้ล 77 นะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ บ่าวแหลมเน้นตัวใดนะครับ บ่าวแหลมเน้นตัวใดนะครับ อ่ะ วันนี้บ่าวแหลมบ่เน้นนะครับเด้อ บ่เน้นนะครับ อ่ะ มีอยู่ 37 38 39 47 48 49 กัน 77 นะครับ เอามีหลักร้อยให้พร้อมนะครับ พี่น้อง มีหลักร้อย หลักร้อยของลาวนี่นะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยลาวพัฒนากันนะครับ ของบ่าวแหลมให้มี 1 นะครับ มี 2 มี 3 หลักร้อยมี 1 มี 2 มี 3 นะครับ นี่คือหลักร้อยนะครับ ของบ่าวแหลมกันนะครับผม อ่ะ นะครับ เบิ่งควบคู่กันไปเด้อพี่น้องเด้อ ควบคู่กันไป ของเก่ากับของใหม่นะครับ พี่น้อง FC นะครับ อันนี้ของเก่านะครับ ของเก่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ อันนี้ของใหม่วันพุธที่ 13 นะครับ ให้พี่น้อง FC เบิ่งควบคู่กันไปนะครับ ควบคู่กันไปกับของบ่าวแหลมนะครับ บ่าวแหลมงวดนี้แอดลืมไปว่าเน้นตัวใดกัน ฉะนั้นให้พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ เอาสุดท้ายพี่น้อง FC ท้ายคลิปนี้ ขอให้พี่น้อง FC โชคๆ มันๆ รวยๆ เฮงๆ กันนะครับ กับลาวพัฒนา ของบ่าวแหลมนะครับ